โอเคนะครับผมทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมได้ไปเจอโหมดโดดซ่าท้าระเบิดเว้ยมันคือโหมดอะไรไม่รู้นะ ทีนี้ก็มีคนเคาะอะไรไม่รู้อยู่หลังบ้านผมนะเว้ย <laughs> อันนี้ก็มีเฮ้ยมีอะไรอะ Cosmic Ray คืออะไรวะ Race นี่หว่าไม่ใช่ Ray Cosmic Race แล้วก็นักยะเออนักล่ายามราตรีนะ ลิ้นพันไปหมดเลยทุกคนโอ้อะไรวะเนี่ยโอเคแต่วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดโดดซ่าท้าระเบิดนะซึ่งผมเชื่อว่าไม่น่าได้ใช้นกนะผมเอาลิงไปดีกว่า ไหนเพื่อน skill โดดเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยทุกคนผมพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยโอเคไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วครับทุกคน อ๋อมีปืนที่ซื้อ เอาเราซื้อได้อีกกระบอกหนึ่งเหรอทุกคน อ้าวผมซื้อเลยแล้วกันนะ โอเค อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะทุกคนผมเล่นครั้งแรกเลยนะเว้ย อ๋อแล้วมีปุ่มกระโดดมันเปลี่ยนไปทุกคนได้กระโดดได้ปะอ๋อนี่โดดสูงขึ้นนะทุกคน โอเคเป้าแดงขึ้นแล้วว่ะมีคนสิบสามคนเลยเหรอเฮ้ยคนเยอะเกินนะ เฮ้ยด้านหน้ายิงไปก่อน โอเคอุ้ยไม่โดน ยิงกดพื้นสวยหนึ่งคิวแล้วครับทุกคนตอนนี้ นี่ด้านในนะ อุ้ยไม่โดนอุ้ย มาดิ มาดิ สวยสองคิวแล้วครับทุกคน เอ้ยมาอีกเห็นเพื่อน อุ้ย กดลงพื้นสวย สามคิวแล้วว่า แล้วทำไมทำไมมีสีส้มกับสีน้ำเงินนะทุกคน โอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยโอ้โหผมแตกเฮ้ย ไอ้สีน้ำเงินไอ้สีส้มไปห้าแล้วครับทุกคน ก็เราอยู่ทีมสีน้ำเงินป่ะหรืออะไรหรือผมไม่เข้าใจวะไม่มีทีมเหรอไม่มีไม่ใช่เหรอ ผมยิงหมดทุกคนเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยด้านบน แล้วมันจะยิงยังไงวะทุกคนด้านบนเนี่ย โอ้โหไม่แตกวะทุกคนด้านบนเนี่ย โอ้เดี๋ยวแล้วมีเหมือนอะไรอะเมื่อกี้สีส้มๆผมมาในแมปนะ โอ้ทุกคน ดูดิ ยิงไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหทุกคน โอ้ยด้านบนอย่างเกรียน โอ้โหอุ้ยเดี๋ยว มาดิ เอาไป อุ้ยโอ้โหยิงไม่แตกเฮ้ย โอเค ไล่ล่าคนกันต่ออยู่ทุกคนแล้วไม่ไปบวกกันด้านบนแล้วนะด้านบนยิงไม่ได้นะทุกคน เออดูดิด้านบนอย่างเกรียนเลยเฮ้ย แล้วมันมีมีสีส้มอะไรวะน่ะโอเคเอาไปสวยสีฟ้าอะไรมาสี่แล้วครับทุกคนสี่ต่อเจ็ดนะมาดิ อุ้ย ห้าแล้วครับทุกคน ผมไม่เข้าใจว่ามันสีฟ้ากับสีส้มมันแบ่งแยกกันอะไรกันทำไมนะ มาดิ อีกเม็ดนึง อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ โอเค หกต่อเจ็ดแล้วครับทุกคนอุ้ยคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเก็บเลือดก่อนมาดิ อุ้ยสังหารสี่ ว้าว โหเฮ้ยเจ็ดต่อเก้าทุกคนอีกสองคิวนะ มาดิ เอาไป อุ้ยเดี๋ยว มาดิ สวยขอเก็บเลือดก่อนเฮ้ย เลือดไม่มีโอ้ไม่ทันนะ อะไรครับเนี่ย โอเค แปดต่อเก้าแล้วครับทุกคนอุ้ยนั่นน่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป เอาไปสวย เก้าต่อเก้าแล้วครับทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันมีทำไมนะอุ้ย แล้วก็รอรอคิวนำเขาก่อนนะ อุ้ยเดี๋ยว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  เอาไป สวย โอ้โหล้มไม่พ้นว่ะ เออแล้วหมาบ้านผมเห่าอะไรวะน่ะ ถ้าได้ยินเสียงหมาเห่าก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนอุ้ยคนด้านบน มันเกรียนจังวะไอ้ตรงด้านบนเนี่ยขึ้นไปยังไงวะเนี่ย อ้าวยิงโดน อ้าวแตก โอเคผมลองยิงแซงไอ้คนนี้ก่อนนะอุ้ยเดี๋ยว โอ้ยผมผมผมไม่แซงสักทีว่าสิบเอ็ดต่อสิบสอง เดี๋ยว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 เอาไป เอาไปเอาไปกดรัวๆ อุ้ยเดี๋ยว รัวๆสวยเอาสิบสองต่อสิบสามเฮ้ย ไม่แซงสักทีอ่ะผมอยากรู้ว่าแซงจะเป็นยังไงนะเอ้ยคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปหนึ่งเม็ด อีกเม็ดหนึ่งสวย สิบสามต่อสิบสามนะครับทุกคนเดี๋ยวมึงแตกนะเพื่อนขออีกตัวหนึ่งมาแล้ว อุ้ย ใจเย็นเพื่อน เอาไป สิบสี่สิบสี่ต่อสิบสี่ครับทุกคน เฮ้ยแล้วมีสัญลักษณ์ตรงนี้ครับทุกคนอ๋อสีส้มเมื่อกี้คือคนที่คิวเยอะสุดในแมปอะไรประมาณนี้ปะ โอเคเอาได้มาปุ๊บตายเลยตายเลยนะ <laughs> โอเค ผมเริ่มเข้าใจละเริ่มเข้าใจละตอนนี้คือผมแบบคิวเยอะสุดในในแมปนี้อะไรประมาณนี้ปะอ๋อแล้วเปลี่ยนแล้วครับทุกคน คนอื่นเป็นแซงผมแล้วนะ ไม่ได้ว่ะทุกคนผมต้องทวงบัลลังก์คืนนะ มาดิ เอาไปหนึ่งเม็ด เอาไปอุ้ยโดนด้วยว่ะ อุ้ยแตกแตกเฉยเลยเว้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ มาดิ โอ้โหสังหารสอง โอเคผมกลับมาเป็น kill leader แล้วนะ เดี๋ยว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  คืออุ้ยผมจะพูดอะไรไม่ได้พูดเลยนะ โอเค เอาไป อีกเม็ดนึงสวยคือตอนนี้ที่ผมต้องรีบพูดนะเพราะว่า วันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์นะครับผม บ้านผมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่บ้านหน้าบ้านผมเนี่ยมีงานแต่งนะคือแบบแต่งงานกันนะมีคนหน้าด้านหน้าบ้านผมเนี่ยเขาแต่งงานแล้วผมเชื่อว่า มันจะเสียงดังอย่างแน่ๆนะทุกคนผมก็คิดว่าแบบคลิปเนี้ยผมอัดวันศุกร์นะเว้ยเพื่อที่จะได้เอาไปตัดที่วันเสาร์นะเอออุ้ยตายเลยว่ะ ไม่รู้ทุกคนงงไหมนะอุ้ยสิบเจ็ดต่อสิบแปดคิวแล้วเดี๋ยวผมอธิบายท้ายคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะโอเคขอเล่นก่อนอีกหนึ่งนาทีนะทุกคนดูดิ โอเคอุ้ยคนเฮ้ย โอเคเอ้ยไม่แตก เอ้ยเขาน่าจะเป็นบอทหรือเปล่าทุกคนสองคนเนี้ย คือแบบเขาไม่ยิงอะไรกันเลยนะเออแต่ก็ดีนะทุกคนให้ผมปั๊มคิวอะไรประมาณนี้นะเออ โอเค มาดิ ตรงไหนเพื่อน อุ้ย อุ้ยคนนอกอย่างสูงทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงตรงนี้ก่อน แตกสิโอเค ด้านหลังครับทุกคน มา โอ้โหสองทาง โอเคทุกคนสามสิบวิครับเราต้องแบบรักษาสกอร์ให้ได้นะเว้ย โอเคเอ้ยไม่โดน สวย รักษาสกอร์ให้ได้ทุกคนแล้วเราก็จะ เป็นแชมป์ไปด้วยกันเว้ยเราจะเป็นที่หนึ่งไปด้วยกันนะ โอเค ยี่สิบวิยี่สิบวิ โอเคทุกคนสิบเจ็ดวิเว้ย คนอยู่ไหนเพื่อนขออีกสักคิวสองคิวก็ยังดีนะ อุ้ยยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสองทุกคนบี้มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 ไล่ยิงก่อน อุ้ย เดี๋ยวโอเค อุ้ยทุกคน ยี่สิบสามอุ้ยโอเค damage ผมน่าจะนำนะ ที่หนึ่งปะ ที่หนึ่งไหม สวยทุกคนผมที่หนึ่ง โอ้โหคือแบบ มือสั่นหมดเลยเว้ยทุกคน มือสั่นอะไรขนาดนั้นวะน่ะเฮ้ย คือแบบ ยี่สิบสาม kill เท่ากันนะทุกคนคือแบบเขามาไล่ตอนเหลือยี่สิบวิสุดท้ายนั่นดิ damage ผมเยอะกว่าสามร้อยกว่าเองนะคือแบบโคตรลุ้นเลยอะนะ เอออย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันเสาร์บ้านผมมีงานแต่งด้านหน้าเนี่ยไม่ใช่บ้านผมหน้าบ้านผมมีงานแต่งนะผมก็เลยมาอัดคลิปนี้ตอนวันศุกร์แล้วก็จะตัดลงให้ทุกคนดูตอนวันเสาร์เว้ย ตอนที่ทุกคนเห็นคลิปนี้อยู่เนี่ยก็คืองานแต่งงานเริ่มไปแล้วนะเออประมาณนี้ครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมทุกคนขอตัวไปตัดไปทำอะไรก่อนนะเออโอเคเดี๋ยวจะไม่ได้ทำนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เสียงดังแล้วจบเลยนะทุกคน